ลุงแขกก๋วยเตี๋ยวเป็ดขายมานานกว่า15ปีสายชอบเป็ดอย่าพลาดสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับคุณพ่อแขก แม่สวัสดีครับ วันนี้นะครับเจมก็มาอยู่ที่ลุงแขกก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับต้องบอกว่าร้านนี้ อยู่นานมากๆแต่ไม่รู้นานกี่ปีเดี๋ยวต้องลองถาม15ปีใช่ไหมแม่15ปี ทำไมยังสาวอยู่เลยอะครับ15ปีอะ เนี่ย <laughs> วันนี้นะครับเราก็จะมา ทาน ข้าวกันก๋วยเตี๋ยวกันนะครับวันนี้มีข้าวมันไก่แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวไก่ข้าวหน้าเป็ดนะครับข้าวมันไก่เกาเหลาข้าวเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับร้านลุงแขกนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด นะครับเบอร์โทรศัพท์เขาก็ตามนี้เลยครับ 0899594351 0876061235 ครับผมอันนี้นะครับต้องขออนุญาตเรียกคุณพ่อนะครับเพราะว่ามาเคยมากินแล้วแต่วันนี้มีโอกาสได้มาทำคลิปนะครับก็จะ มาถามพ่อว่าเราเปิดทั้งหมด15ปีใช่ไหมพ่อ
ครับ
ของเรานี่คือเปิดตั้งแต่กี่โมง
6 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมง
6 โมงเช้า
ร้านเปิด6โมงเช้าถึงบ่าย3แต่อย่าชะล่าใจนะครับถ้ามาได้ก็อยากให้มาก่อนนะครับถ้าบางทีเนี่ยของอาจจะหมดข้าวอาจจะหมดก่อนเวลานะครับยังไงก็มาก็ได้เพราะว่าพ่อเปิดตั้งแต่เช้าพ่อเปิดตั้งแต่6โมงเช้านะครับก็จะมี ในเรื่องของก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวหน้าเป็ดข้าวมันไก่
ข้าวมันเป็ดข้าวมันเป็ด
ข้าวมันเป็ด
มันเป็ด
ประมาณนั้นนะครับนี่อันนี้เลยอันนี้ก็สั่งใส่กล่องด้วยนะครับ นะนี่ประมาณนี้เลยสะอาดครับทุกคนมาได้อยู่ติดถนนเลยนะนี่ถนนเส้นอะไรนะพ่อ
เป็น พิจิตรวังกด
พิจิตรวังโกด
เลาะทางรถไฟ
เลาะทางรถไฟ
อืม
พิจิตรวังโกดแหละ
ก่อนถึงวังกดนะจ๊ะ
ก่อน
เออก่อนถึงมังกร
ถึงวันกดนะจ๊ะ
เจ้าของร้านนะครับ
แล้วก็ที่ร้านเขานะครับก็จะไม่ได้มีแค่ อาหารนะครับก็จะมีขนมด้วยนี่ข้างๆกันเลย มีขนม นะครับ แล้วก็แต่มาติดถนนมันจะได้แบบเสียงรถดังหน่อยนะทุกคนพยายามพูดแข่งอยู่มีน้ำแข็งใสด้วยด้านนู้นนะครับ
เดี๋ยวเราไปลองชิมกันดีกว่า
ใช่เดี๋ยวไปลองชิมกันตอนนี้คือลูกค้าเขาเยอะละ
ใช่
อันนี้คือน้ำแข็งใสนะครับชอบอันเนี้ย เห็นไหม เห็นไหมความเชื่อมเองอะไรเองเห็นไหมน้ำเชื่อมอ่ะทำเองอ่ะ
อืม
ต้องอร่อยแน่ๆเลย มา15ปีตำนาน
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ลุงแขกนี่พนักงานเสิร์ฟเขาสวยนะว่าบ้าเห็นไหมเห็นไหม พนักงานเสิร์ฟอันนี้นะครับ เป็นเจมส์ชายเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับส่วนพี่แบงค์เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับที่ขึ้นชื่อของเขาเลย
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ได้กลิ่นน้ำก็คือแบบ
แค่ได้กินน้ำใช่ไหม
แค่ได้กลิ่นแบบ ไอมันตีขึ้นมา
ใช่ ไง อร่อย เนาะ15 ปีนะครับผมก่อนถึงวังกดนะครับติดถนนเลยทุกคนมองไม่ยากเพราะว่าเขาจะมีป้ายเขียนแบบนี้เลยเห็นไหมนี่แต่ว่าเจมอะถ่ายมันจะกลับหน้ากลับหลังนะจะเดินให้ก็ไปดูต้นคลิปเอานะครับลูกค้าเขาเยอะมากแล้วก็เปิดแต่6 โมงเช้า6 โมงเช้าถึง
บ่าย 3 โมงใช่ไหม
บ่าย 3 โมงนะครับมาครับเรามาชิมกัน คือกลิ่นน้ำก๋วยเตี๋ยวเขาอะเนาะเตะจมูกมากเลยกลิ่นเครื่องเขาอะ
จะไปเล่นที่บ้านหรือเล่นที่ทำงาน เออว่าหายไปเลย
ไม่จะแบบเล่นไปเลยลูกดูแม่ส่งมา
ตอนนี้นะครับก็ประมาณบ่ายโมงแล้วนะครับคร่าวๆมาก็คือจะหมดแล้วนะครับและนี่เราก็ซื้อกลับบ้านกันไปนะครับผมมาอุดหนุนกันได้นะครับที่ร้านนะครับผมลุงแขกก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับก่อนถึงย่านกาวังกดนะครับแล้วก็ติดกับถนนนะครับผมเส้น เลียบทางรถไฟ นะครับผมยังไงก็มากันได้นะครับเปิดแต่6 โมงเช้าปิดบ่าย 3แต่ว่าเบื้องต้นแล้วบ่ายโมงจะหมดแล้วนะครับรีบมาก่อนเวลาแล้วกันครับช่วงดีที่สุดคือช่วงเช้ามาได้เลยโอเคครับบ๊ายบาย
ปิดบ่าย 3 โมง